แกะลูกผสมเลี้ยงง่าย เริ่มกินกระถินแล้ว กินหญ้ากินกระถินแล้ว ที่นี่เราเลี้ยงแบบลดต้นทุนนะครับ มีหญ้ากระถินกับฟางแห้งแค่นั้นครับ ใบไม้ต้นไม้ที่เกิดจากธรรมชาติกินหมด ไม่ต้องซื้อต้องหานะครับ ลูกผสมเลี้ยงง่ายแกะ เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆพี่น้องเกษตรกรเราที่สนใจเลี้ยงแกะนะครับ ประมาณนี้เลย อ้าว หัวดำนู่น อนาคตพ่อพันธุ์นอนเล่นข้างล้อรถนู่น อันนี้ก็ตัวผู้นะครับผม ขาวทั้งตัว แต่ที่นี่เราจะเอาพ่อร้อยใส่นะครับผม ดับเบิลร้อยทับแม่เป็นลูกผสมซานต้านะครับผม แกะก็มีหลายสายพันธุ์นะ อย่างเนี้ยโครงใหญ่ๆอย่างเงี้ย ก็เป็นซานต้าแต่หูกิ้นนะ แต่ไม่รู้เขาเรียกสายพันธุ์อะไรจำไม่ได้นะครับผม หูเล็ก หูเล็กนิดเดียว แกะหูเล็ก นี่ก็ท้องใกล้ออกนะครับ เลี้ยงง่ายครับ แกะลูกผสม โครงใหญ่ น้ำหนักดี โตไว เป็นที่ต้องการสนใจเลี้ยงสำหรับพี่น้องเกษตรกรมือใหม่ทนๆนะครับผม ทุกภูมิภาคเมืองไทยเลี้ยงได้เลยนะครับ กินง่ายอยู่ง่าย